เราไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่เรายังไม่รู้จักเขาดี หรือจะไปคอมเมนต์ใครก็แล้วแต่ มีสติสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะกล่าวหาใคร หรือว่าใส่ร้ายใคร ฟ้องครั้งนี้นะครับ เราฟ้อง ห้า ล้านบาท
งานเข้าเกรียนคีย์บอร์ดอมตะสยาม สองพันสิบเจ็ด แย้มจ่อฟ้องหมิ่นเรียกเงินคนละ ห้า ล้าน วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หลังอดทนกับคอมเมนต์ต่อว่าของเกรียนคีย์บอร์ดมาตลอด นายธนกชพร ศิริเพชร ประธานบริษัทอมตะสยาม สองพันสิบเจ็ด พร้อมทนายความเดินทางมาศาลมีนบุรี พร้อมหลักฐานข้อความหมิ่นประมาทจากยูทูบเบอร์เพจดัง เพื่อดำเนินการยื่นฟ้องคดีต่อศาล พร้อมเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาท ธนกชพร ศิริเพชร ประธานบริษัทอมตะสยาม สองพันสิบเจ็ด เปิดเผยความรู้สึกที่เป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอด จึงไม่อยากให้นึกถึงจินตนาภาพในศาลที่คงมานั่งร้องห่มร้องไห้ ไม่ได้ตั้งใจ บรรยากาศมันพาไป พวกรากมากไป รู้เท่าไม่ถึงการประมาทนี้ คิดอีกเรื่องหนึ่งตนได้เรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ห้า ล้านบาท เนื่องจากเป็นยูทูบเบอร์เพจดังมีชื่อเสียง และมาสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของตนและบริษัท ในการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ธนกชพร ศิริเพชรกล่าวต่อว่า เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ในศาลให้เห็นกันว่า พวกชอบเกรียนคีย์บอร์ด แล้วทำให้คนอื่นเขาเสียหาย ต่อชื่อเสียงนั้นมันไม่ควรอย่างยิ่ง ในเมื่อยังไม่มีข้อมูลที่เป็นจริง ไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์ดังแล้วจะมาทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบริษัทที่คุณไม่รู้ข้อเท็จจริง ว่าบริษัทอมตะสยาม สองพันสิบเจ็ด เขาทำอะไรแล้วมากล่าวหาสร้างความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงของบริษัทอย่างนี้ ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
บริษัทเราได้รับความเสียหายนะครับ ที่เราฟ้องครั้งนี้นะครับ เราฟ้อง ห้า ล้านบาทนะครับ เราฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านบาทเลยนะครับ คือผมเองต้องปกป้ององค์กรของผมนะครับ ในกรณีที่โดน กลุ่มบุคคลที่ไม่มีตัวตนด้วยนะ บางคนเนี่ยไม่มีตัวตนด้วยนะครับ แล้วก็หากล่าวหาใส่ร้ายเราบ้างนู่นนี่นั่นผมเป็นผู้บริหารเนี่ยนะครับ ผมต้องปกป้องสถาบันของผม ต้องปกป้ององค์กรของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเสียหายที่เราเรียกในครั้งนี้นะครับ มูลค่าอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นระยะเวลาตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้นะครับ มูลค่ามากกว่านี้หลายเท่านะครับ เพราะเราลงทุนในการ ทำงานตรงนี้นะครับ มหาศาลเลย เป็นหลักร้อยล้านนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียกค่าเสียหาย ห้า ล้านนี่นะครับ ถือว่า ไม่ได้เยอะมากมายนะ แต่ว่าสำหรับคนบางคนนี่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องขอเตือนไว้เลยนะครับ อย่าเด็ดขาด ถ้าเราไม่มีข้อมูลที่แท้จริง ถ้าเราไม่รู้จักเขาดีพอนะครับ เราอย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าเขา ถ้าเราไม่รู้ไม่รู้อะนะครับ ทีนี้อมตะสยามเนี่ยนะครับ เราเปิดอย่างเป็นทางการเราทำถูกต้องหมดทุกอย่าง ตั้งแต่กระบวนการจดทะเบียน ตั้งแต่กระบวนการเรียนการสอนเรามีกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เรามีการทำงานกันจับมือกันกับหน่วยงานภาครัฐ ในการให้ความรู้กับภาคประชาชนทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีองค์ความรู้จริง ๆ ไม่ได้ เราก็มาเผยแพร่ให้ทุกคนรับรู้ไม่ได้เรื่องตรงนี้นะครับ การนำเครื่องมือเข้ามานะครับ เทคโนโลยีในประเทศไทยมีที่เราที่เดียวนะครับ ที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยนะครับ มีที่เราที่เดียวตอนนี้นะครับที่ใช้เครื่อง ที แอล โอ เอส แอล นะครับ นักวิทยาศาสตร์เราก็พร้อมทุกอย่างเราพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอเตือนเลยนะครับ ต้องระวังนะครับ การจะทำอะไรก็แล้วแต่มีสติสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะกล่าวหาใคร หรือว่าใส่ร้ายใครนะครับ หรือจะไปคอมเมนต์ใครก็แล้วแต่นะครับ ระวังนะครับ เตือนไว้เพื่อ เป็นคือทำคดีนี้ให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่เรายังไม่รู้จักเขาดีพอ